ให้เขียนให้เลย ใส่ทองแดง ใส่ชิ้นทองแดงลงในซิลเวอร์ไนเตรต เกิดยังไงครับ ใครบอกพี่ได้บ้าง เกิดเป็นแปรรีดอกซ์ถูกไหมได้ ได้โลหะเงินตกตะกอน บวก คอปเปอร์ไนเตรต เพราะว่าเงินเนี่ยรับอิเล็กตรอนดีกว่า copper เงินศักย์สูงกว่า copper นี่อยู่ในไฟฟ้าเคมียังเรียนกันไม่ถึงใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเปิดเทอมม หก ก็ได้เรียนเนี่ยนะ ปฏิกิริยานี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเธอนึกภาพ สมมติเธอเป็นหลอดทดลองนะ มีซิลเวอร์ไนเตรตอยู่เป็นสารละลายนะครับ แล้วเธอใส่ copper เป็นชิ้นลงมาเนี่ย สักพักนึงอ่ะ ถ้าถ้าถ้าแก้วเธอล้างมาสะอาดดีนะ เงินที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ มันจะมาฉาบที่ที่ก้นหลอดทดลองเป็นกระจกเลยอ่ะ เออ นะครับ แต่ถ้าหลอดแก้วเธอไม่สะอาดมันก็ไม่นะ โอเคนะ ถัดมาต่อไปข้อเผาโลหะแมกนีเซียม เกิดแน่นอนเผาไหม้ อันนี้ยังเป็นสมัยยังแมกนีเซียมอยู่เลยเนาะผสมโซเดียมคลอไรด์กับเฟอรัสไนเตรต ไม่เกิดอะไรเพราะไม่มีตะกอนเกิดขึ้นครับ ต้องคอควายไม่เกิดตะกอน โซเดียมคาร์บอเนตกับแคลเซียมคลอไรด์เกิดตะกอนชื่อ แคลเซียมคาร์บอเนตถูกไหมครับข้ององูเกิดตะกอนแคลเซียมคาร์บอเนตก็เขียนสูตรดูสมการได้เนาะ ไม่มีปัญหาข้อนี้ ต่อมาข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดเนี่ยครับ สมการที่เกิดขึ้นใครเขียนได้บ้างครับไฮโดรเจนบวกคอปเปอร์ออกไซด์เดาได้นะ คอปเปอร์ออกไซด์เนี่ยบวกไฮโดรเจน แล้วอันนี้เป็นสารดูดความชื้นใช่ไหมครับ ถ้าสารดูดความชื้นแปลว่าต้องเกิดน้ำมันเดาได้ถูกไหมก็แปลว่าออกซิเจนไปอยู่กับไฮโดรเจนแทน แล้วคอปเปอร์ก็อยู่เดี่ยวๆใช่ไหมครับ สมการแบบนี้เนี่ยเรียกว่าแทนที่ไหมไม่ใช่แทนที่เนาะ เพราะว่าไฮโดรเจนไม่ได้มาแทนออกซิเจนถูกไหมแต่ออกซิเจนไปอยู่กับไฮโดรเจนแทน ไม่ใช่แทนที่ แล้วก็ไม่ใช่สลายตัวด้วย เพราะมันก็มันก็ไม่เชิงสลายถูกไหมถ้าสลายต้องแบบจากหนึ่งกลายเป็นสองกลายเป็นสามใช่ไหมครับ เรียกแทนที่ก็ไม่ได้ เรียกสลายก็ไม่ได้ รวมก็ไม่ได้ งั้นต้อง redox ถามว่า redox รู้รู้ได้ยังไงครับ redox คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้ยังเรียนไฟฟ้า ยังไม่ได้เรียนไฟฟ้า แต่เธอต้องรู้ว่า redox มันย่อมาจากคำว่า re reduction นะครับ ปฏิกิริยา reduction กับ oxidation แล้วเขาเอาคำว่า re กับคำว่า ox เนี่ยมาเขียนติดกันกลายเป็น redox วิธีสังเกตง่ายๆคือประจุของ copper ฝั่งนี้เป็นบวกสองใช่ไหมแล้วฝั่งนี้เป็นศูนย์เห็นไหมครับไฮโดรเจนเป็นศูนย์กลายเป็นบวกหนึ่งจะมีธาตุที่เปลี่ยนประจุ copper บวกสองกลายเป็นศูนย์ไฮโดรเจนจากศูนย์กลายเป็นบวกหนึ่งถ้าเลขออกซิเดชันของธาตุเปลี่ยนเมื่อไหร่ มันจะเรียกว่าปฏิกิริยา redox จำไว้นะครับ ในขั้นต้นรู้แค่นี้พอนะ ก็ตอบข้อกอไก่ ต่อมาข้อสิบสองแล้วจะสรุปว่ายังไงใช่ไหมข้อนี้ บางคนอาจจะยังงงกับโจทย์ เป็นโจทย์แนวแบบการทดลองอ่ะ เป็นแลบอะไรอย่างเงี้ย มวลของสารก่อนทำปฏิกิริยาเท่ากับมวลของสารก่อนหลังทำปฏิกิริยา ถามว่าถ้าเราสรุปได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราสรุปอย่างนี้นะฟังดีๆนะถ้าการทดลองนี้สรุปได้อย่างนี้ แล้วเราจะทดลองยังไงอะครับตอนแรกจริงๆเราต้องกอไก่ต้องเป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้ว ก่อนการทดลอง เพราะถ้าเราไม่รู้อันกอไก่คือกฎทรงมวลเรียกง่ายๆกอไก่เนี่ยคือกฎทรงมวลถ้าเราไม่มีกฎทรงมวลบีบให้นิดนึงครับนิด ถ้ามันไม่มีกฎทรงมวลนะครับเราไม่สามารถทำการทดลองนี้ได้นะ เพราะว่าอะไร เราจะนั่งบวกฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาก่อนเกิดเท่ากับหลังเกิดไม่ได้มันจะตั้งสมการไม่ได้เพราะกฎทรงมวลคือเครื่องหมายเท่ากับตรงกลางระหว่างก่อนเกิดกับหลังเกิดใช่ไหมครับถ้าเราไม่มีกฎทรงมวลเราจะทำการทดลองนี้ไม่ได้งั้นข้อกอไก่เป็นสิ่งที่ต้องมีอยู่แล้ว ตั้งแต่แรก ไม่ใช่สิ่งที่สรุปได้ข้อขอไข่หนึ่งโมลของออกซิเจนเท่ากับสามสิบสองกรัมถามว่าข้อขอไข่ถ้าเธอไม่ทำการทดลองนี้เธอรู้ไหม มันรู้อยู่แล้วมันเป็นข้อมูลเบื้องต้นถูกไหมครับเป็น reference ต่อมาข้อคอควายแคลเซียมคลอไรด์ดูดความชื้นแต่ไม่ดูดออกซิเจนกับไฮโดรเจนข้อนี้เธอก็ต้องรู้ตอนแรกอยู่แล้วรู้ตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าถ้าเธอไม่ทราบว่าตอนนี้ดูดความชื้นเธอจะเอามาบรรจุได้ไหม ตอนที่เธอออกแบบมาทดลองว่าเอ้ยต้องได้น้ำขึ้นมาน้ำต้องโดนแคลเซียมคลอไรด์ดูดความชื้น มันต้องเป็นสิ่งที่รู้มาก่อนแล้วเธอถึงเลือกมันมาบรรจุใช่ไหมครับอ่างั้นกอไก่ขอไข่คอควายไม่ใช่สิ่งที่ได้จากการทดลองแต่สิ่งที่ได้จากการทดลองมาจากตรงนี้เพราะมาจากผลตารางทดลองอยู่นี่แต่เขาไม่ได้ตีตารางมาจริงๆตีตารางได้ ถามว่าทำยังไงเธอก็ลองนั่งบวกสินะครับ อันเนี้ยสังเกตว่ามวลมันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับ แล้วคู่นี้เพิ่มมาเท่าไหร่ลองบวกดู อ่าอันนี้มวลหายไปเท่าไหร่ครับ จากภาชนะเนี่ยครับเอา สี่สิบเอ็ดจุดห้าสามแปด ลบ สามสิบเจ็ดจุดห้าสามแปด เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ครับ ได้สี่กรัมถูกไหมครับสี่กรัมของออกซิเจนถูกไหมเพราะว่าภาชนะนี้ออกซิเจนต้องหายไปถูกไหม เพราะมันมี ซี ยู กับ O แล้วตอนหลังยังเหลือ ซี ยู อยู่เนี่ยเห็นไหม O มันไปอยู่กับไฮโดรเจนแล้วหมายถึงเหมือนกับไฮโดรเจนเนี่ยมันดึง O ขึ้นไปอ่ะ นะครับ แล้วมาดูสิ่งที่เพิ่มขึ้นครับ เพิ่มขึ้นมากี่กรัมครับ เอา แปดสิบหกจุดเจ็ดเจ็ดเก้า ลบ แปดสิบสองจุดสองเจ็ดเก้า จะเป็น สี่จุดห้า กรัมของใครครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือของน้ำถูกไหมเพราะว่าแคลเซียมคลอไรด์ดูดน้ำไว้ ก็จากตรงนี้รู้เลยน้ำ สี่จุดห้า กรัม แยกเป็นสองส่วนครับเป็นออกซิเจน สี่ กรัมแปลว่าเป็นไฮโดรเจนกี่กรัมครับ ศูนย์จุดห้า กรัม ก็คือหนึ่งต่อแปดถูกไหมครับนี่ไง หนึ่งต่อแปดแต่ตรงนี้เขาตกคำว่าโดยมวลไปนะ อืม ก็เลยต้องตอบข้ององู นี่เป็นเรื่องการทดลอง เคลียร์นะครับถัดมาข้อสิบสาม จดทันไหม ดูไม่งงนะครับ ว่าอะไรมวลของอะไรลบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เซนมันจะบอกเองเพราะว่าภาชนะไหนมีอะไรเนาะ แต่เด็กงงเยอะนะข้อสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยต่อมาข้อสิบสามครับ เธอหาเป็นโมก่อนอันนี้ก็หารร้อยแปดได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กรัมถูกไหมอันนี้ก็หารสามสิบสองได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ไม่ใช่กรัมขอโทษครับโม อันนี้ก็เป็นโม งั้นเธอลองเขียนสมการ มันจะได้อย่างนี้ถูกไหมครับนี่เขียนแบบง่ายๆนะจริงๆมันเขียนอย่างนี้ไม่ถูกเนื่องจาก S มันต้องห้อยแปดถูกไหม ถ้า S ห้อยแปดต้องเป็นสิบหกโอ้มันก็ไปกันอย่างนี้สองต่อหนึ่งต่อหนึ่งแล้วกันง่ายดีนะครับก็เฮ้ย ศูนย์จุดสี่ กับ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์สอง พอดีงั้นก็ทั้งสองพอดีกันถูกไหมไม่มีใครเหลือต่อมาข้อสิบสี่ ได้ก๊าซออกซิเจนตัวนี้กี่โมลครับตัวนี้ ทันทีเลย ศูนย์จุดห้า โมลถูกไหมครับถ้าออกซิเจน ศูนย์จุดห้า ปรอทก็ต้องหนึ่งโมลพอดีถูกไหมครับปรอทออกไซด์หนักเท่าไหร่สองร้อยสิบหกถูกไหมครับ ก็ตอบข้อคอควายเลยเพราะตารางธาตุที่ให้ไปแล้วเนาะ เออ โนได้ยัง เอาเก็บไว้บอกไหนนะครับ
เออ
ถัดมาข้อสิบสี่ สิบห้า ข้อสิบห้า อ่ะ ข้อนี้เหมือนกับคล้ายๆวันศุกร์เลยเนาะคุณคุณมาข้อนี้บีมทำมาหรือยัง ต้องรับผิดชอบเป็นคนบ้านนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไม่ก้าวหน้า ไนโตรเจนแปดสิบสองเนี่ยครับไฮโดรเจนสิบแปด จริงๆเรารู้ว่าแอมโมเนียมันคือ เอ็น เอช สาม ใช่ไหม เอ็น สิบสี่ เอช สาม เราใช้สิบสี่ต่อสามได้ไหม เธอลองจับหารกันดูนะสัดส่วนนี้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับถ้าเอามาอย่างละสิบนะครับ อันนี้สิบอันนี้ก็จะประมาณเท่าไหร่มองด้วยตาเปล่าสองนิดๆถูกไหม มองด้วยตาเปล่าเห็นเนาะ มันก็น่าจะได้ประมาณสิบสองอ่ะ ข้อนี้เลยถามว่า คือตัดทุกข้อทิ้งไปเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจาก ก็มันเอามาอย่างละสิบอ่ะอย่างน้อยต้องมีตัวหนึ่งหมดใช่ไหมครับก็ต้องได้ผลิตภัณฑ์เกินสิบอยู่แล้ว มันไม่มีใครถึงสิบเลย ก็ผิดหมดแล้วไม่ต้องคิดเลขเลยไหมข้อนี้ใครนั่งคิดเลขบ้าง อ่ะ เราสามารถลัดสั้นได้ไปยังคำตอบเลยถ้าเป็นข้อสอบแบบนี้นะครับเราต้องหัดมองให้ได้อย่างนี้นะ ต่อมาข้อสิบหกข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อที่ไม่ถูกคือข้อคอควายเนาะเพราะว่าออกซิเจนสามสิบสองกรัมเนี่ย O มันห้อยสองถูกไหม มันก็น่าจะมีต้องมีสองคูณเข้ามาข้างหน้านี้ด้วยถูกไหมครับเพราะมันเป็นอะตอมไง นะ หรือถ้าจะไม่เติมคูณสองไม่ไม่ใส่คูณสองก็ต้องเปลี่ยนคำว่าอะตอมเป็น ต้องเปลี่ยนคำว่าอะตอมเป็นอะไรครับเป็นโมเลกุลถึงจะถูก นะโอเค ไปได้เร็วพอสมควรเลยวันนี้ ต่อมาข้อสิบเจ็ดครับ ก็ดุลสมการนะครับ ดุลมาแล้วเขาดุลมาให้แล้ว อันนี้ห้าสิบลูกบาศก์เซนของซิงค์ไนเตรต ศูนย์จุดสี่ กี่โมครับ ศูนย์จุดศูนย์ สอง โม งั้นอลูมิเนียมก็ต้อง สองส่วนสาม คูณ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถูกไหม ถ้าเป็นของอลูมิเนียมใช่ไหมครับ มันจะตกประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามสามสาม อะไรแบบนี้ มองได้ตาเปล่านะครับ อลูมิเนียมหนัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด คูณกับ